อ่ามื้อนี้ตัวละหมื่นกว่าบาทได้อพี่น้องเด้อเฉลี่ยแล้วนะครับเนาะ
แต่ตัวต้นหนานะสู้กับคุมแล้ว
เฉลี่ยแล้ว
ก็คือที่จะบอกค่ะเขียงเหนือที่มาติดต่อเริ่มมีเขียงเหนือมาติดต่อเรื่อยๆแล้วค่ะนะสู้
อ่ะเริ่มมีเขียงเนื้อเขามาเอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งอ่ากล้ามเนื้อท้ายนะครับพี่น้องครับของงัวที่ขุนมาแล้วนะครับแต่ละตัวสามหมื่นสามนะครับเด้อคูนี่พี่น้องครับเอาหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่น้องนี่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมาอีกแล้วกับสดใสฟาร์มนะครับพี่น้องวันนี้บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่เบิ้ง งัวกับมีไห่หลายคือเก่านะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะงัว สาวน้อยนะครับจัดเป็นชุดเป็นคอกให้แล้วมื้อนี้มีด้วยกันทั้งหมดประมาณหกคอกนะครับพี่น้องครับคอกละหกเจ็ดตัวพุ่นละครับพี่น้องแล้วก็ใครอยากจะได้งัวเลี้ยงนะครับหรืออยากจะได้งัวขุนอยากจะได้งัวเนื้อใส่บุญใส่งานนะครับพี่น้องครับอยู่นี่เพิ่นก็มีให้เลือกอ่าหมดเด้อครับพี่น้องเด้อพิกัดก็อยู่ที่บ้านคู่แค้นบ้านดอนบมนะครับพี่น้องครับตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเอาอยากได้งัวจากสดใสฟาร์มราคาเบาๆจับต้องได้ครับพี่น้องมื้อนี้บุญชูกะสิพามาเบิ่งงัวหลายอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่างัวโค้งกับงัวแม่ลูกมื้อนี้ก็สิบ่หลายปานใดแม่ลูกเห็นอยู่นี่ก็สามโคมอยู่ครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวบุญชูสิพาไปเบิ่งกันครับสวัสดีครับนายเจี๊ยบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะสู้มื้อนี้มาพอกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ อี พี หกนะคะมื้อนี้งัวแยกลูกงัวแม่บ่ค่อยหลายค่ะแต่สิหลายเป็นงัวสาวค่ะมื้อนี้งัวละงัวสาวนี่มีประมาณเจ็ดคอกค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเบอร์โทรช่องทางการติดต่อได้ค่ะเบอร์โทรมีสองเบอร์ค่ะศูนย์ แปด เก้า สอง แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ห้าค่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์ แปด สอง หก เก้า แปด เก้า สาม หก สองช่องทางการติดต่อทางไลน์ก็คือได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะแล้วก็แฟนเพจของสดใสฟาร์มค่ะคิดว่าหันจะบอกเบอร์ผิด
เออนะผมแก่ไม่อยู่
ค่ะ
อ่ะอันนี้
อ่ารับประกันก็คือเก่าค่ะรับประกันภายนอกค่ะขาทกขาถอนมดลูกออกเด้อค่ะแล้วก็อ่า หนึ่งเดือนค่ะที่จะรับประกันให้แล้วก็จะสิแถมฟรีพยาบำรุงค่ะแล้วก็ค่าเดินทางนี่ค่ะก็คือซอยคนละครึ่งคือเก่าค่ะนะสู้ค่ะ
ครับ อีพีนี้อีพีเจ็ดนะนะเจ็บ
เออ อีพีเจ็ด
อีพีเจ็ดเจ็ดแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
อ่ะเริ่มจากตัวไหนกันครับ
เริ่มจากอ่าตัวนี้เลยค่ะ
เอาตัวนี้นะครับเอางวดอ่าเท่าตัวใหญ่ตัวนี้มูนี่เป็นงวดแยกลูกนะครับพี่น้อง
นี่ค่ะ ค่ะ
อ่ะตัวลึกๆเลยตัวนี้งวดไต่เท่านะครับเท่าจัดๆเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้หมายเลขสองนะครับพี่น้องเด้อ
หมายเลขสองค่ะเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่ะตัวสองหมื่นเก้าเนี่ยครับอันนี้คืองวดแยกลูกให้ลูกมาจากตัวแล้วครับนะเจ้าครับตัว
ให้ลูกมาสองโตค่ะ
ให้ลูกมาสองตัวแล้วเด้อครับพี่น้องนี่อ่ะอ่ะนมยังใหญ่ๆอยู่นะครับพี่น้องนี่เด้อ
ค่ะ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงมีประมาณร้อยสามสิบเจ็ดบวกถึงร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดถึงร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ใครอยากจะได้งัวอ่ะใหญ่ๆอยู่นี่เพิ่นรับประกันตำนี้ให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่เด้อ อ่ะนี่แหละครับร้อยสามสิบเจ็ดบวกไปหาร้อยสี่สิบนะครับเนาะ อ่ะอยากได้กับเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับมาเลือกมาขัดมาชมเอานะครับเนาะมีให้เลือกอ่ะหลากหลายมีให้เลือกเยอะครับพี่น้อง เอาตัวนี้สวยงามตัวย่างลึกเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดหางว่าลึกๆอยู่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ อ่ะนี่หมายเลขอ่ะสองนะครับพี่น้อง
หมายเลขสองค่ะ ราคานี่สิตาม อี พี ด้วยค่ะย้ำว่า
ครับผม
อี พี เจ็ด
อี พี ที่เจ็ดเก่าตามราคาคลิปใหม่นี่เด้อครับเด้อ
เอาตามราคาคลิปด้วยค่ะ
นี่ นะครับเนาะอ่ะ พวกเล็บแข้งขากับเบื้องไกลๆกับบ่มีปัญหาแล้วครับเอาตัวแรกครับพี่น้องครับ
ตัวแรกผ่านไปค่ะเบอร์สองค่ะ
ผ่านไปเบอร์สอง
สองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นเก้าตัวนี้ไม่เบื้องตัวบักใหญ่นะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้หมายเลขเจ็ดตัวใหญ่เลยนะครับเด้อตัวนี้
อันนี้มาหมายเลขเจ็ดค่ะ
อ่ะตัวนี้ก็เป็นงัวเท่าใหญ่คือกันครับพี่น้อง ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเลยนะจ๊ะ
ให้ลูกมาสองให้ลูกมาตัวหนึ่งค่ะ
ให้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงมีร้อยสี่สิบบวกค่ะ
อ่ะตัวนี้สูงมีร้อยสี่สิบบวกเลยครับพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นหกห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ สองหมื่นหกห้าร้อยนะครับตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้ อ่ะ นี่มึงทางไทยนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ อ่ะ นี่สองหมื่นหกห้าร้อยได้ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง อ่ะ นี่เด้อเอ้าพี่น้องครับมาหามาเลือกเอาพี่น้องใครอยากจะได้งัวโครงตัวใหญ่ๆนะครับเนาะอยู่นี่มีให้ แม่ลูกเบาๆกับมีให้หลายคู่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เฮาทายอาจสิบ่หลายค่ะ แต่งัวเฮาเข้าทุกมื้อค่ะนะสู้
แต่วัวเข้าทุกวันนะครับพี่น้องครับ
แต่วัวเข้าทุกวันค่ะ มื้อมาเบิ่งอาจงัวหลายค่ะ
มือมาเบิ่งอาจจะเห็นหลายก็นี่ได้อพี่น้องครับ
แม่นค่ะ มื้อนี้มันเข้าออกเข้าออกอันนี้เบอร์หนึ่งค่ะ
ตัวต่อ ครับ เบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องบัดนี้อันนี้ก็ตัวใหญ่คือกันครับผม
มีร้อยสี่สิบค่ะนะสู้
อ่ะ ร้อยสี่สิบได้
ค่ะ
ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวละครับ
อ่ะมีลูกมาสองตัวค่ะ
ลูกมาสองตัวตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับได้ร้อยสี่สิบลึกๆเลยนะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นแปดพันค่ะ
อ่ะตัวนี้สองหมื่นแปดเด้อครับพี่น้องย้ำว่าราคายังต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับแล้วก็
ราคาต่อรองได้ค่ะ ต่อรองได้เล็กหน่อยด้วยค่ะ
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ต่อรองได้ค่ารถออกซอยกันนะครับเนาะ นี่ อ่ะ นี่นะครับมาเบิ่งเอานี่งวดสองหมื่นตัวใหญ่นะครับเนาะมื้อนี้คันติดลูกมาเนี่ยก็สี่หมื่นกว่าแน่ๆครับพี่น้อง นี่เด้ออ่ะนี่แหละหลายคนก็เลือกหางว่าแบบนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้องเพื่อทำกำไรนะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อสามตัวแล้วครับผม นมบ่มีติ่งนะครับเนาะอ่ะนมไม่มีติ่งในเบื้องไทยอย่างนะครับ อ่ะนี่ทางไทยนะครับเด้อ อ่ะเป็นงวดเท่าสามตัวเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม ตัวต่อไปครับ
สิเป็นแม่ลูกค่ะ
ต่อไปเป็นแม่ลูกแดงแล้วก็ถือว่าตัวอ่างามเลยแหละครับลูกกระไดพี่น้องนี่ตัวนี้ไอ้
เบอร์เก้าค่ะ
จักหมายเลขยังครับ
หมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลขเก้าลูกจักเดือนแล้วครับเนี่ยเจ็บตัวนี้
ลูกสี่เดือนค่ะ
ลูกอายุสี่เดือนนะครับเด้อแดงดีเป็น
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
งัวเครื่องบวชแล้วก็ลูกนี่เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยลูกของพ่อตัวใดเนาะเนี่ยเจ็บตัวนี้
พอบ่มีใบค่ะ
อันนี้ไม่มีใบนะครับเนาะเบื้องตัวงามเลยแหละ
ค่ะ
หมายเลขเก้าคู่นี่เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นสามพันค่ะ
โอ้คู่นี่สี่หมื่นสามพี่น้องครับนี่ สี่หมื่นสามนี่น่าสนบ่ครับพี่น้องครับลูกโตแม่เด้อครับพี่น้อง อ่ะลูกตัวที่ไหนครับนะเจี๊ยบตัวนี้
ลูกลูกแรกค่ะงัวสดๆอยู่ด้วยค่ะแค่มันจอยซื่อๆ
เป็นงว อ่ะงวลูกแรกนะครับเด้อนี่เอาเห็นแล้วเหรอพี่น้อง สี่หมื่นสามแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ค่ะ
แม่สูงนี่ร้อยสามสิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องอ่ะนี่แหละบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับ อ่ะงวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับหน้าตายังสดใสดีนะครับเนาะนี่ตัวแม่เพิ่นตัวลูกก็เห็นไปแล้วนะครับเนาะ อู้แม่ลูกอยู่นี่สี่คู่ตัวนี้คู่ต่อไปครับ
ราคาเบาๆค่ะ
ราคาบ่ลูกเพิ่นตัวใดครับ
ลูกคุณตัวนั้นค่ะตัวแม่เลยค่ะ
ลูกกับตัวใหญ่นะครับพี่น้องตัวแม่นะครับเป็นงวแดงนะครับพี่น้องครับนี่
ค่ะ
ลูกตัวนี้นะครับเด้อลูกตัวแม่นี่แหละเกิดจากแม่สีบักตาลนี่แหละครับผม อ่ะ นี่นะครับเด้ออ่ะหาแม่กับลูกเด้อ อ่ะคู่นี้แม่สูงเท่าไหร่ครับนายเจ็บ
สูงร้อยสามสิบบวกค่ะ
ร้อยสามสิบบวก
ค่ะ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันค่ะ
คู่นี้สามหมื่นสามนะครับพี่น้องครับถึงตัวละหมื่นก็บาทสำหรับพี่น้องครับหมื่นกว่าๆนี่สามหมื่นสามนะครับเนาะ
หมื่นกว่าๆค่ะ ค่ะ
อ่ะลูกตัวเมียนะครับเด้อพี่น้องเอายางมือออมๆให้ นี่ สามหมื่นสามนะครับเนาะ หมายเลขสิบเอ็ด อ่ะ นี่เบิ่งทางไทยพี่น้องเอามาเลือกเอาครับผม อ่ะ นี่ สามหมื่นสามบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่ค่ะว่าบ่มีตำหนิ
สามหมื่นสามนะครับเด้อครูนี่พี่น้องครับเอาหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่น้องนี่ สามหมื่นสามนะครับเนาะอ่า ต่อไปครับผม
แม่ลูกเบอร์สิบค่ะ
อันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่เบอร์สิบนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ลูกตัวเมียค่ะเหมือน
ลูกตัวแม่ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่าแม่นี่โตตันๆดีเป็นงัวเท่าโบดนะครับพี่น้องครับลูกก็เป็นอ่างัวแดงลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ค่ะ ลูกประมาณสามเดือนได้ค่ะ
ลูกประมาณสามเดือนนะครับพี่น้องครับคู่นี้ก็งามเพื่อกันนะครับหมายเลขสิบคู่นี้นี่จะเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่ะคู่นี้สามหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับอ่ะสามหมื่นเก้านะครับเนาะ นี่เด้อสามหมื่นเก้า อ่ะ ลูกตัวเมียตัวนี้ลูกใดครับนี่
มื้อนี้ลูกแรกค่ะ
ตัวนี้ลูกแรกเช่นกัน
ค่ะ
อ่ามุ้นี่แม่ท้องว่างอยู่นะครับเนาะ
ท้องว่างค่ะ
แม่ท้องว่างเอาเบิ้งเนื้อตัวของแม่ด้วยครับพี่น้องอ่ะ นี่บดย่างเต็มเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเลือกมาชมเอาผู้ใดมักอ่างว่าแม่ลูกราคาเบาๆนะครับเนาะ นี่ สามหมื่นเก้าเองพี่น้องครับ ได้ลูกตัวแม่พร้อมแข้งขาดำตัวตันตัวลึกดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ นี่เด้อ อ่ะเห็นชัดเลยครับผม อ่ะ อ่ะนี่พี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งคูต่อไปครับผม
อ่าแม่ลูกคมสุดท้ายแหละค่ะมื้อนี้แม่ลูกบ่หลายค่ะมื้อนี้งัวบ่หลาย
อ่ะแม่ลูกคมสุดท้ายอ่ะเป็นแม่โล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะนี่เด้ออ่ะลูกแดงคือกันตัวตัวใหญ่ดีอยู่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่ไอ้คูนี่ เอาแม่ลูกนี่หมายเลขสิบสองนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เบิ้งแล้วก็ว่าลูกแรกคือกันนี่แหละ
งัวลูกแรกค่ะ
ตัวนี้ไอ้ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกแรกค่ะ
อ่ะอุ้ยลูกแรกสูงเท่าไหร่ครับ
สูงมีร้อยสามสิบเจ็ดอยู่ค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเป็นง้อโบดเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ตัวลูกเพิ่นมานะครับเนาะนี่ลูกมันแล้วเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับ พี่น้อง
ค่ะให้เขาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ทำเขาให้
เขาเริ่มแห้งแล้วค่ะ
ครับผมคู่เนี่ยนะจะเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยได้งามอยู่ที่พี่น้องครับคู่นี่เป็นแม่โลนธรรมชาติพร้อมนะครับคือว่าบ่มีตำหนินะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
งัวบ่มีตำหนิค่ะ
อ่ะรูปร่างหน้าตานะครับเนาะหูสั่นๆเลย นะครับนี่มาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยได้ลูกตัวแม่เด้อครับ
แม่ค่ะสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยได้ลูกตัวแม่มื้อนี้ลูกแม่เหมือนเลยค่ะนะสู้
ลูกตัวเมียทุกตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวใหญ่เลยเหรอพี่น้องครับนี่เด้อเอาสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยได้คู่นี่นะครับเนาะ
ค่ะ
เออนี่นะครับ สี่สิบสี่ห้าร้อยเอามาเลือกเอา
มาเลือกเอาค่ะ
เอา ตัว
มือที่มาเบิ่งอาจสิงัวหลายกว่านี้เนาะค่ะ
ครับอันนี้งัวออกเข่าทุกมือนะครับพี่น้อง
มีงัวเขาออกทุกมือค่ะ อันนี้มันออกไปบางส่วนแล้วค่ะ มันก็เลยเหลือพวกนี้อยู่
ครับ อ่ะแต่ว่างัวสาวน้อยมื้อนี้หลายครับพี่น้องครับ
ค่ะป้าเข้าหาคมบัดนี้ มื้อนี้หลายค่ะ มื้อนี้งัวสาวน้อยเขาหลายเลยค่ะ
อ่า ย้ำนะครับพี่น้องอยากจะเลือกอยากจะมาเอาเป็นโตหรือสองโตก็ได้นะครับพี่น้องมาครับมาเลือกเบิ่งเอา
ได้ค่ะมาคัดเอาเลยค่ะ แต่จะสิเฮ็ดเป็นคอกเพื่อแบบว่า พวกที่เขาเจ้าสิไปตั้งฝูงมันง่ายในการยกอะค่ะ
อยากยก อ่า
มันสิได้ราคาถูกลง
หรือ ครับสำหรับผู้ใดอยากจะเอาไปตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องครับได้เลยเอาก็จะมีอยู่น้ำกันมื้อนี้หกคอกนั่นนะเจี๊ยบเนาะ
ค่ะ เจ็ดคอกค่ะ
โอ้เจ็ดคอก
ค่ะ
เจ็ดคอกคอกละหลายตัวเด้อครับพี่น้องครับคอกนี้มีอยู่หกตัว
ค่ะ คอกหนึ่งมีหกโตวค่ะ
เป็นตัวแม่ทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อ
โตแม่ทั้งหมดค่ะ
เป็นงัวแดงอยู่สี่ตัวงัวเท่าตัวหนึ่ง
ค่ะ
อ่าใส่กับสี่ร้อยยี่สิบห้าไปห้าร้อยสามสิบเลยพี่น้องส้นสูง อ่ะนี่ใหญ่ๆนี่แหละครับผมอายุนี่จากจักเดือนถึงจักเดือนขนาดเจี๊ยบ
อยู่นี่จากห้าเดือนโอ้ยอยู่นี่จากประมาณหกเดือนฮอดแปดเก้าเดือนค่ะ
หกถึงแปดเก้าเดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับพี่น้อง
ค่ะ ให้เขาให้เรียบร้อยค่ะ บางตัวก็บ่ได้เฮ็ดค่ะ
อ่ะ แต่บางตัวกับบริเหตุส่วนใหญ่เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนี่แหละครับเนื้อหนังแต่ละตัวเอาคอกนี่หกตัวใหญ่ๆนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับชุดนี้
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันค่ะ
แสนห้าหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องก็ถึงตัวละสองหมื่นอ่ะนะครับสองหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้อง
ค่ะสองหมื่น สองหมื่นกว่าบาทค่ะ
นี่เลือกสนาเนื้อตัวก็ตัวละสองหมื่นสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อตัวละสองหมื่นกว่าบาทเนาะ
เอาไปตั้งฝูงได้สบายค่ะ
อ่ะ เอาไปตั้งฝูงตั้งฟาร์มได้เลยนะครับ ตัวแม่ล้วนๆนะครับพี่น้อง ตัวจริงๆนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะนี่ตัวเท่าตัวหนึ่งตัว
หรือว่า หรือว่ามาฮอดแล้วบ่มักโตโบด
ครับ
บ่มักโตใดจิ้มออกก็ได้ค่ะ
เปรียบ
แล้วเอาโตคัดโตที่มักเขาก็ได้ค่ะนะสู้เปลี่ยนได้ค่ะ
แมนขาดตัวที่นั่น แมนครับนี่เด้อหรือมีงบอยู่แสนหนึ่งกับแบ่งเอาก็ได้เนาะพี่น้องครับ
แบ่งออกได้ค่ะ
อ่ามีงบอยู่แสนหนึ่งแบ่งเอาก็ได้อยากจะได้สามสี่ห้าตัวก็เลือกเอาได้เด้อครับพี่น้อง หรือผู้ใดอยากจะได้ตัวหนึ่งสองตัวไปเลี้ยงก็มักแบ่งเอาได้เด้อครับมักตัวใดมาจิ้มเอานะครับเนาะ อ่านี่เด้อ อ่ะถ้าจ้างอยากได้เป็นตัวหมายเลขหมายเลขหกนี่ตัวเท่าไหร่นะเจี๊ยบ
หมายเลขหกกับอยู่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นหก สองหมื่นห้า สองหมื่นหกนี่แหละค่ะ
อ่ะประมาณสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดนี่แหละพี่น้องคันนั้นก็ได้
ค่ะสองหมื่นเจ็ดประมาณนี้เพราะว่าถ้าจิ้มเป็นตัวมันสิแพงกว่าจักหน่อยค่ะ
นะครับเด้อ นี่ ครับ นี่หนึ่งแสนห้าหมื่นเท่าไหร่กับชุดนี่
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันค่ะ
แสนห้าหมื่นห้าพันได้งัวตัวแม่หกตัวสำหรับตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้มีให้ด้วยกันเจ็ดอ่าเจ็ดคอกนะครับเนาะบางคอกก็สิอ่าเจ็ดตัวนะครับราคาก็สิลดดันลงไปอีกนะครับเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่แต่ละตัวนะครับเนาะอันนี้เพียงคอกที่หนึ่งหรือคอกแรกนะครับเด้ออ่ะนี่มาคัดเอาตัวละสองหมื่นกว่านะครับพี่น้องครับนี่ ตัวใหญ่เลยแหละครับผมอ่ะส้นสูงก็สิเบียดเบียดเกือบร้อยสามสิบละเอาคอกแรกต่อไปไปเบิ้งคอกที่สองนี่
ข้อที่สองนี่มีเจ็ดโตค่ะ
คอกที่สองนี่เห็นอยู่เจ็ดเจ็ดตัวเด้อครับพี่น้อง คอกสองนี่มีอยู่เจ็ดตัวเด้อครับเด้อก็เป็นงัวแดงหกงัวเท่าตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับคุณรถพ่วงเพิ่นก็พร้อมส่งคือกันนะครับ ตัวนี้ไอ้ งัวจากจากเดือนถึงจากเดือนครับ
ประมาณหกเดือนถึงเก้าเดือนถึงปีคือกันค่ะ
หก หกถึงเก้าเดือนนะฮะปีคือกันนะครับส้นสูงกับที่ร้อยยี่สิบห้าได้เลยเด้อครับเด้อโดย โดยเฉลี่ยร้อยยี่สิบห้าได้ อ่ะคอกนี้มีอยู่เจ็ดตัวนะครับพี่น้องกับที่ประมาณใส่นี่แหละงัวแดงหาไอ้คอกนี้เท่าไรครับนายเจี๊ยบนี่
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันคือกันค่ะ
แสนห้าหมื่นห้าพันคือกันคอกนี้จะถูกกว่าคอกแรกนะครับเพราะว่าได้เจ็ดตัวพี่น้อง อ่ะได้เจ็ดตัวนี่ก็ตัวตัวใหญ่นะครับเด้อมันนี่ก็ใส่ร้อยยี่สิบห้าขึ้นหมดแล้วล่ะครับผมส้นสูงนี่ ตัวใหญ่เลยนะครับเนาะแสนห้าหมื่นห้าพันถือว่าใส่ใกล้เคียง
เสียเอาของหนึ่งก็ได้ของสองก็ได้ค่ะราคาซ้ำกันแต่แต่หกตัวกับเจ็ดตัวค่ะมันต่างกันแค่
อ่ะราคาซ้ำ อ่ะได้หกตัวกับเจ็ดตัวนะครับ
แม่นค่ะ
อ่ะตัวนี้จะได้หลายกว่าของที่สองนี่
สิได้หลายกว่าค่ะ
นี่พี่น้องครับเอาได้เจ็ดตัวแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องขอก ขอกที่สองนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันรวม อ่ะถ้าอยากจะมาแยกเอากันที่สองหมื่นกว่าบาทนี่ครับสองหมื่นห้าสองหมื่นหกนะครับพี่น้องมาเลือกมาชมเอา นี่นะครับ นี่เราจะไล่เบิ้งยางออมให้เบิ้งเจ็ดตัวนะครับเนาะอ่ะ นี่ นี่เด้อเจ็ดตัวนี้นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเอาไปตั้งคอกตั้งฟาร์มได้เลยพี่น้องครับ
ค่ะเอาไปต่างคอต่างฟันเลย
นี่เอาไปตั้งฟาร์มได้เลยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่มาขัดมาเลือกเอานะครับเนาะ วัว
เจสิบอกว่าอิงราคาตามคลิปล่าสุดเด้อค่ะเพราะว่าทุกอาทิตย์นี้จะสิโยกใหญ่โตเขาใหญ่โตออกไหมคะล่างโตเขาเจ้ามาจิ้มออกถึงว่าราคาแต่ละของมันสิบ่ซ้ำเก่าไหมคะ
อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเอามาเลือกมาชมเอาเลยพี่น้องครับนี่ที่นี่สดใสฟาร์มนะครับเนาะอ่ะมาขัดมาเอาพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งไกลๆจักหน่อยนะครับเนาะ นี่คอกที่สองได้เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวนี่แหละพี่น้องครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับเนาะ
ห้าหมื่นห้าพัน
อ่ะงวดอยู่นี่บ่มีตำหนินะครับเด้อพวกยาบำรุงยาถ่ายพยาธิยังเพิ่นแถมให้ฉีดให้แล้วนะครับเนาะ นี่ นี่ อ่ะเลือกเอาเครื่องบดดีทุกตัวนะครับพี่น้องครับ ฮะ นี่มาขัดมาเลือกเอาพี่น้องครับ อ่ะออกไปลูกไป อ่ะนี่คือคอกอ่าที่สองครับต่อไปคอกที่สามมีจักตัวครับผม
เจ็ดโตคือกันค่ะ
คอกที่สามก็มีด้วยกันอยู่เจ็ดตัวนะครับเนาะ
ถึงลงมาอีกค่ะนะสู้
อ่ะ นี่นะครับเด้อแต่ว่าราคากสิจับลงมาอีกว่าตัวนี้ใส่นี่
ถึงลงมาอีกค่ะ
อ่ะนี่นะครับถือมาอีกนะครับเจ็ดตัวก็จะเป็น
เจ็ดตัวแต่ได้ราคาถูกลงค่ะ
ราคาถูกลงนะครับพี่น้องส่วนไส้นี่ก็สี่ร้อยยี่สิบกว่าหาร้อยยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
หัวจากเดือนถึงจากเดือนครับนี่
ประมาณสี่เดือนถึงแปดเดือนค่ะ
วัวอายุสี่ถึงแปดเดือนนะครับก็จะมีงัวแดงหกตัวงัวเท่าอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยนะครับงัวเท่าพี่น้องครับนี่ ใส่นี่นะครับพี่น้องครับนี่แหละ อ่ะข้อนี้ก็เจ็ดตัวคือกันนะครับเนาะ อ่ะ เออนี่นะครับเด้อเอาไอ้คอกนี่อยู่ราคาเท่าไหร่ขนาดเจ้าเจ็ดตัว
หนึ่งแสนสี่หมื่นค่ะ
อ่ะแสนสี่หมื่นถ้วนนะครับพี่น้องถึงตัวละสองหมื่นตัวนี้
ค่ะ
สองหมื่นพอดีเลยพี่น้องครับนี่ แสนสี่หมื่นถ้วนเนาะ
ค่ะ
อ่ะได้เจ็ด
แต่ถามว่าจิ้มเป็นโตบ่แม่สองหมื่นได้ค่ะ
อ่ะถามว่าจิ้มเป็นตัวนี่ก็จะเป็นสองหมื่นกว่านะครับตัวหนึ่ง
ค่ะสองหมื่นกว่าค่ะ
แต่ว่าทายกนี่คุ้มสุดๆครับถึงตัวละสองหมื่นถ้วนๆนะครับเนาะ อ่ะนี่มาเลือกมาคัดเอาเลยนะครับเนาะนี่แหละ อ่ะคอกนี่เฉลี่ยเลยนะครับถ้าผู้ใดยกสองหมื่นถ้วนๆต่อตัวนะครับเนาะอ่ะ นี่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ว่าสองหมื่นนี่เนาะหรือผู้ใดอยากจะยกไปแล้วก็ไปแยกขายนะจะได้กันไม่หลายอยู่ด้วยครับพี่น้องแต่ละคอกเนาะ นี่ นี่ อ่ะนี่แหละ เหมาะสำหรับตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่เด้อนี่งัวเท่าตัวนี้ก็งามอยู่ครับ อ่ะ นี่อ่ะบางตัวกระลุนธรรมชาติบางตัวก็เฮ็ดเขาให้เด้อครับพี่น้อง เอานี่แหละ อ่ะคอกนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นงัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่เบิ่งชัดๆนะครับเนาะ นี่ตัวละสองหมื่นก็จะได้ใส่แบบนี้นะครับเอาเบิ่งชัดๆอ่ะ นี่ตัวหนาๆนี่แหละครับพี่น้องครับเออนี่ อ่ะตัวนี้แดงเข้มก็มีให้นะครับเนาะ คอกที่สามแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมชูภาพเบื้องคอกที่สี่ครับว่ามีจักโตนะครับเนาะ เดี๋ยวจะดูคอกที่สี่ครับผม อึ๊บ อ่ะ คอกที่สี่ก็มีอยู่
มีอยู่เจ็ดโตคือกันค่ะ
เจ็ด เจ็ดโตคือกันนะครับใส่ใกล้เคียงกันกับคอกเมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ราคาสิแพงกว่าของนั่นค่ะ
แต่มันมันตัวใหญ่กว่า
แม่นค่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ใส่แต่ละตัวลึกๆหนาๆนะครับพี่น้องอ่ะ นี่คอกนี้ก็มีเจ็ดตัว เป็นงัวแดงแดงหกงัวเท้าหาคือกันนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ งวดเท่าหนึ่งค่ะ
โอ้ยงัวเท้าหนึ่งนะครับไอ้คอกนี่นี่จักเดือนถึงจักเดือนครับเนี่ยเจ็บ
อายุประมาณเฉลี่ยเท่าๆกันค่ะประมาณห้าเดือนถึงแปดเดือนค่ะ
หาถึงแปดเดือนแต่ว่าตัวนี้ก็สิอนาคตไกลกำเนิดใหญ่ๆหลายๆเด้อครับ
ค่ะกล้ามเนื้อโครงสร้างสิใหญ่กว่าค่ะลึกๆแน่หนา
นี่เบื้องโตเท่าๆนี่ตัวบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ นี่ตัวเทาตัวนี้นะครับคอกนี้ก็ได้เจ็ดตัวคือกันราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันค่ะ
คอกนี่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องเด้อเอา นี่แหละครับมีอยู่เจ็ดตัวนะครับเนาะนี่เดี๋ยวอีกสองตัวหนึ่งทั้งพี่นะครับแสนหกหมื่นห้าพันนะครับนี่อ้าว นี่แหละครับ นี่เด้อก็ยังถึงตัวละสองหมื่นกว่าเยอะนะพี่น้องเด้อ
สองหมื่นกว่าแต่ของนี้มันจะเป็นโครงสร้างอะค่ะ
นี่ครับโค้งสั่งง่ายกว่านะครับพี่น้อง
ค่ะโครงสร้างดีกว่า
อ่ะนี่นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับเนาะคอกนี่จะได้ตัวอ้างๆลึกๆขึ้นมาอีกจักน้อยนะครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะ นี่มอเท่าตัวนี้ย่างงามนะครับพี่น้องอ่ะนี่ หล่นธรรมชาติก็มีนะครับพี่น้องครับเอา มาเลือกมาชมเอาผู้ใดมักงัวสำหรับตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องครับจัดเป็นชุดให้แบบนี้แหละย่ำนะครับพี่น้องครับพี่น้องอยากได้ตัวสองตัวมาเลือกเอามีงบอยู่แสนหนึ่งอยากได้ก็มาเอาเฉลี่ยจากตัวอย่าจังคุยกับเพื่อนอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ อ่ะนี่เด้อ นี่นะครับคอกอันนี้คอกที่สี่นะครับเด้อ
อันนี้คอกที่คอกที่สี่ค่ะ
สี่ป่ะคอกที่สี่เนาะ
แมนค่ะคอกที่สี่ค่ะ
นี่แหละครับแต่ละตัวพี่น้องเอา
จำคอกซอยเจี๊ยบได้ด้วยค่ะ
อันนี้คอกสี่นะครับพี่น้องเด้อ นี่อ่ะ ตัวนี้ย่างเต็มดีเลยพี่น้องครับนี่ อ่ะนี่แหละใส่นี่นะครับเด้อคอกที่สี่นะครับเนาะ อ่ะแสนหกหมื่นห้าพันนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้เบื้องไทยยางนะครับ อ่ะบ่มีตำหนิจักโตเด้อพี่น้องครับแต่ละคอกที่คือเพิ่นคัดให้แล้วนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับเอ้ามาเลือกมาคัดเอาพี่น้องครับไปตั้งฝูงตั้งฟาร์มได้ ต่อไปคอกที่ห้าครับ
ข้อที่ห้าค่ะ
อันนี้เป็นงัวแดงทุกตัว
ข้อที่ห้าแดงล้วนค่ะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นงามขึ้นค่ะ
คอกที่ห้าแดงล้วนนะครับกับที่โตใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเนาะอายุก็ใกล้เคียงกันแหละครับก็คอกเมื่อกี้
แดงล้วนค่ะ ค่ะใกล้เคียงกันค่ะแต่ข้อนี้อาจจะถึงปีค่ะนะสู้
แต่ว่ามันก็ติด อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเอาอันนี้ก็โตใหญ่ๆขึ้นมาอีกครับพี่น้องครับ นี่เด้อคอกนี้จะไม่ได้เจ็ดตัวแดงล้วนนะครับเป็นตัวเมียทั้งหมด
เจ็ดตัวแดงล้วนค่ะ
นะครับพี่น้อง อ่ะกะที่ร้อยยี่สิบห้าไปหาร้อยสามสิบเด้อครับส้นสูงพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะนี่เด้อ นี่เจ็ดตัวคอกนี้นายเจ้าเปิดเท่าไหร่ครับนี่
หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันค่ะ
แสนแปดหมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับได้เจ็ดตัวก็ยังถือตัวละสองหมื่นกว่าบาทอยู่ด้วยพี่น้องครับโดยเฉลี่ยแล้วถ้ายกคอกนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับแสนแปดหมื่นสองพันตัวเนาะอ่ะ
ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องเอาเห็ดเขาหายแล้วจนบางตัวจนหายสนิทแล้วพี่น้องครับ นี่แสนแปดหมื่นสองพันอ่ะเดี๋ยวฝุ่นไหลจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งไกลๆที่ละตัวกันนะครับเนาะ นี่แต่ละตัวแบบนี้นะครับตัวใหญ่ตัวนี้ร้อยสามสิบเลยเด้อพี่น้องส้นสูง อ่ะนี่จังตัวตัวเขานี่ก็ตัวดึกๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับฝุ่น อ่ะพี่น้อง นี่เด้อ อ่ะ อันนี้คอกที่ห้าเนาะนะเจ็บเนาะ
อันนี้ข้อที่ห้าค่ะ
เออเดี๋ยวจะเบิ่งมุมนี้กันพี่น้องครับคอกที่ห้าหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อเอามาขัดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับนี่แหละดูยังตัวละสองหมื่นกว่าบาทนี่แหละวัวตัวละสองหมื่นตัวใหญ่มากเด้อครับพี่น้องครับนี่ สองหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะมาเบิ่งเอา นี่ให้เบิ่งทาเดินทายางแต่ละตัวนะครับเนาะเอา ให้เบิ่งมุมกว้างๆไกลๆน้ำครับพี่น้อง นี่ อ่ะถือว่าได้ฝูงใหญ่เลยนะพี่น้องครับเงินไอ้แสนกว่าบาทนะครับพี่น้อง นี่ อ่ะตัวเมียแดงล้วนๆนะครับเนาะ อ่ะ นี่มาขัดเอาเลยผู้ใดกำลังหาอยู่นะครับพี่น้องต่อไปคอกที่หก อันนี้ก็แดงล้วนบ่นี่ แดงล้วน
คอกนี้สิเป็นคอกราคาเบาค่ะ เจ็ดโตหน่อยค่ะ
เลยครับพี่น้องครับใส่ส้นสูงเกิดประมาณร้อยอ่าสิบกว่าไปหาร้อยยี่สิบนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าได้งัวแดงเจ็ดตัวตัวแม่นะครับเนาะ
ค่ะ ราคาเบาๆค่ะนะสู้
อันนี้ข้อดีกับสิราคาเบาๆไม่อีกตามไส้เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาผู้ใดเน้นปริมาณนะครับพี่น้องครับแล้วก็ทุนมาหลายนะครับ มาเอาเลยนะครับเนาะคอกนี่เจ็ดตัวตัวแม่หมดแดงล้วนๆคอกนี่เท่าไหร่ครับน้องเจี๊ยบนี่
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันค่ะ
อ่ะแสนสองหมื่นเจ็ดพันอ่ามื้อนี้ตัวละหมื่นกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อเฉลี่ยแล้วนะครับเนาะอ่ะแสนสองหมื่นเจ็ดพัน
ได้แรงแดงล้วนเลยค่ะ
แดงล้วนๆตัวเมียทั้งหมดก็เป็นแดงโบดเด้อพี่น้องครับ นี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องซึ่งชุดชุดแบบนี้ก็คนก็ถือว่าให้ความสนใจหลายนะครับพี่น้องครับนี่เอาเบิ้งแต่ละตัวนะครับเนาะเป็นแดงโบดแดงล้วน
เป็น number one ของฟาร์มเลยค่ะที่ยกชุดแบบนี้
นี่ นี่ยกชุดไปฟาร์มได้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่ ถ้าผู้ใดมีงบประมาณถึงไงมีจักสองแสนสามอยากตั้งฟาร์มนี่ได้บ่หน่อยครับพี่น้องมีแต่งงามๆเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า มีทุนอยู่สามแสนสี่แสนอยากตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องมาเอางัวแม่สาวไปนี่ปีหน้านี่ออกเป็นทบเครื่องไปอีกครับนี่มูนี่ นี่นะครับเด้อเอาเลี้ยงอีกจักปีกว่าๆนะครับสองปีนี่เห็นผลงานแล้วพี่น้องครับนี่แดงเข้มๆนี่แหละใส่นี่แหละครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อ อ่ะนี่ นี่นะครับ เอาถ้ายกนี่เฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะอ่ะมาเอาครับพี่น้อง นี่ อ่ะเบื้องมุมนี่นะครับเนาะแดงเข้มๆก็มีไห่เด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่แสนสองเท่าไรกันนะเจ๊บ
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันค่ะ
แสนสองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับอ่ะ นี่มันเลือกมาชมออกแต่ละขอกแต่ละชุดนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อไปลูกอันนี้คอกหนึ่งสามสี่ห้าหกคอกที่หกวะคอกที่ห้า
ข้อที่หกค่ะ
สามหนึ่ง สี่ หาหกคนหลงแล้วพี่น้อง
อันนี้เป็นข้อที่หก
อันนี้คอกที่หก
ค่ะ
ตอนข้อไหน
อันนี้ข้อที่เจ็ดค่ะ
อันนี้คอกที่เจ็ด
ข้อที่หนาสู้ไทยอยู่นี่ข้อที่หก
เดี๋ยวผมลืมละหลายข้อเดี๋ยวผมค่อยๆไล่เบิ้งให้นะครับพี่น้องเอา ต่อไปคอกนี้มีอยู่ด้วยกันหกตัวตะวาใส่
หกตัวใหญ่ค่ะ
สักตัวก่อน
หกตัวใหญ่ค่ะ
หกตัวตะวามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับมู่นี่ก็สิปีกว่าหรือมั้งแมันบ่
แม่นค่ะปีกว่าละค่ะตัวนี้สิเสียเอาไปขยายพันธุ์ได้เร็วค่ะของนี้จะตัวงามๆเลยค่ะ
อ่ะ หมูนี่ก็ย่นระยะเวลาการเลี้ยงนะครับก่อนจะผสมกันย่นระยะเวลาได้หลายเติบหมูนี่ใส่ร้อยสามสิบแล้วเด้อพี่น้องสามสิบกว่านะครับบางตัวนี่ตัวนี้
ค่ะ
อ่ะมีแต่ใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องแต่ว่าหกตัวนะครับเนาะไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับส่วนเรื่องพอพันธุ์เนี่ยก็จักพอพันธุ์ไหนแน่ได้พี่น้องก็สิหลายพอพันธุ์อยู่แหละเนาะว่าหลายตัวนะครับพี่น้อง อ่ะเป็นแดงโบดทุกตัวนะครับพี่น้องอ่ะงวดปีกลัวใส่อ่ะถือว่าร้อยสามสิบบวกเฉลี่ยนะครับพี่น้องจุ่มนี่นี่คอกนี่เนี่ยจะเปิดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันค่ะ
แสนแปดหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับแต่เรียกละ
แต่ตัวต้นหนานะสู้กับคุมแล้ว
อ่ะคุมตัวนี้ถึงตัวละสามหมื่นแต่ว่ามันโตใหญ่เกินราคาด้วยครับพี่น้องครับนี่
ค่ะ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่แหละต่อรองเอาอีกนะครับพี่น้องครับนี่เด้อเอาได้หกตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับคอกนี่ อ่ะ นี่นะครับคอกที่
อันนี้ข้อที่เจ็ดค่ะ
คอกที่เจ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ ไปเบิ่งเอานะครับไซส์ใหญ่ๆเลยคอกนี้อ่ะตัวนี้มูนี่ก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เริ่มบ่ตื่นแล้วเด้อพี่น้องครับมูนี่ อ่ะนี่เด้อ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ก็คุมตัวนี้ไหม ตัวนี้ใหญ่ครับตันครับนี่เบื้องไทย อ่ะนี่นะครับเด้อแต่ละตัวนะครับพี่น้องครับ มันเลือกมาชมเอานี่ก็ใส่ขนาดนี้ทุกตัวนะครับมีหกตัวพี่น้องครับ อ่ะแดงบดใหญ่ๆอ่ะสิฟ้าเบิ้งคอกนี่นะครับเนาะมาคอกไหนเลือกเอาได้พี่น้องครับอย่ามาเบิ้งตัวจริงอยู่หน้าคอกนะครับพี่น้องเด้ออีกที่หนึ่งนะครับเนาะจะเห็นว่ามันจะคุ้มสุดคุ้มนี่แหละครับ อ่ะ คอกที่เจ็ดนะครับพี่น้องครับคอกนี้
ข้อที่เจ็ดค่ะ
อ่ะ นี่นะครับเอาตัวใหญ่ด้วยครับนี่จังตัวตัวนี้นี่ว่าเป็นตัวหน่อยได้แหละครับผม อ่ะเบิ่งเอานะครับเนาะเบิ่งที่ละตัวไปนะครับนี่แหละ นี่ มา นี่มีแต่ใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ ให้ลูก นี่เดี๋ยวผมจะลอยให้เบิ่งทางขังนะครับพี่น้องครับ เออ นี่ อ่ะต่อไปเป็นคอกที่แปดนะครับเนาะ
ข้อที่แปดบ่มีราคานี่เตรียมส่งลำปางค่ะ
โอ้ มูนี่เตรียมทรงนะครับพี่น้อง
เตรียมส่งลำปางค่ะนะสู้
อันนี้เพิ่นเอาไปเหมือนเลยบ่นี่
แม่นค่ะยกหมดเลยค่ะ
จักจักตัวนี่นะเจ็บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ก็พอพันค่ะ
สิบสี่อุณหภูมิพันไปน้ำนะครับ
แม่นค่ะพอพันไปคุ้มฝูงค่ะ
พอพันไปคุ้มฝูงพอมันนี่ขึ้นภาคเหนือนะครับเด้อใส่นี่
ขึ้นลำปางค่ะ
เป็นยกไปราคาเท่าไหร่เจ็บของนี่
อ่ารวมทั้งหมดนี่สองแสนแปดค่ะ
สองแสนแปดนะครับพี่น้องครับนี่นะเอาไปตั้งฟาร์มเอาคุ้มฝูงไปน้ำพี่น้องครับ
คุ้มฝูงตัวนี้เด้อค่ะตัวนั้นบ่แมนตัวค่ะ
คุ้มฝูงพนเอาตัวสีแดงๆนั่นนะครับเด้อ
ตัวแดงค่ะแมนค่ะ
นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ
หรือว่าให้เจ้าหาพอพันธุ์สิให้ก็ได้นะสู้ลองถ่ายพอพันธุ์แมนค่ะพอพันธุ์งามให้ก็ได้
อ่ะหรืออยากจะหาพอพันธุ์งามๆให้มาเลือกเอาเด้อครับพี่น้องครับนี่ เอาพอพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงตัวแดงๆนี่ครับเอา มีให้เลือกหลากหลายครับพี่น้องครับอยู่ที่สดใสฟาร์มงวยังบ่มีแค่นี้นะครับพี่น้องครับต่อไปครับนะเจี๊ยบ
สิเป็นง้วนเนื้อสายเนื้อละค่ะ
ตัวเอ่อ งัวเนื้อนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิเป็น
มื้อนั้นที่เข้ามาหลายๆเหลือ เหลือซ้ำนี่ละค่ะเหลือเขาออกเขาออกไหมค่ะ
โอ้
ลังเทียกะคลิปหนึ่งกะหลายลังเทียคลิปหนึ่งกะน้อยเพราะว่ามันเข่าออกเข่าออก
เออ ครับ แต่ว่าหลังจากถ่ายคลิปไปแล้วกันมาเบิ่งก็สิหลายกว่านี้เด้ครับพี่น้องครับ
หลายก็นี่ค่ะ
นี่จังใส่นี่ก็สิบ่ห้าร้อยโลอยู่บ่
ห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อยพุ่นละค่ะ
ห้าร้อยกว่าเด้อครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่แหละเอาผู้ใดเป็นสายเนื้อนะครับคือมื้อนี้ขุนมาแล้วประมาณสี่เดือนตัวเนาะ
สี่เดือนค่ะสี่เดือนกว่า
นี่ สี่เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับนี่ตันๆแบบนี้แหละอันนี้เป็นตัวผู้ตัวผู้นะเจี๊ยบขายเท่าไหร่ครับคลิปนี้
กิโลละเก้าสิบเจ็ดค่ะ
กิโลละเก้าสิบเจ็ดเช่นเคย
แต่พวกเคียงเนื้อก็คือที่จะบอกค่ะเคียงเนื้อที่มาติดต่อเริ่มมีเคียงเนื้อมาติดต่อเรื่อยๆละค่ะนะสู้
อ่ะเริ่มมีเขียงเนื้อเขามาเอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งอ่ากล้ามเนื้อท้ายนะครับพี่น้องครับของงัวที่ขุนมาแล้วนะครับแต่ละตัว
ค่ะ
อ่ะนี่จังตัวแดงๆใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็น่าจะใส่ร้อยเอ้ยห้าร้อยขึ้นเบิดแล้วครับพี่น้องนี่
ก็คือเคียงเนื้อน่ะที่มาติดต่อเจี๊ยบราคาบ่ฮอดเก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
ขันเชียงเนื้อนี่ราคาบ่ถึงเก้าสิบเจ็ดดอกพี่น้องครับนี่เด้อ อ่ะ นี่มาเลือกมาชมเอานะครับเนาะนี่แหละกล้ามเนื้อแต่ละตัวพี่น้องครับอันนี้คืองัวเนื้อเด้อครับเด้อตัวผู้ที่ขุนมาแล้วนะครับเนาะ นี่แหละมีตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง อ่ะงัวกะสิอายุอ่าปีกว่านี่แหละแต่ละตัวครับ อ่ะ เอาผู้ใดอยาก อยู่นี่ก็มีให้เดี๋ยวไปพาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ
ท่านี้สิเป็นโต๊ะผูโต๊ะผูเดี๋ยวให้ทายพันๆก็ได้ค่ะเพราะว่าสิเตรียมลงละค่ะ
โอ้ ตัวผู้นี่พร้อมขุนนะครับเนาะ
อ่าพร้อมคุณค่ะเพราะว่าต้องเตรียมเตรียมลงละค่ะ
อ่ะตัวผู้พร้อมขุนนี่ก็หลายเด้อครับพี่น้อง
ค่ะให้ทายพันๆก็ได้ค่ะนะสู้
อ่ะ ตัวผู้พร้อมขุนนี่หลายอยู่
ค่ะ
จังใส่หมูนี่นี่จักโดนนะเจี๊ยบนี่เอาเข้านี่
เอาเข่านี่ผมจะบริษัทกิโลได้ค่ะก็คือสิว่าเป็นโตเลยราคาอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าถึงสามหมื่นกว่าค่ะมันสิมีใส่ไงน้ำค่ะใส่น้อยใส่ไง
สอง อ่ะ โอ้กะทิสองหมื่นกว่าเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวผู้เอาไปขุนนะครับพี่น้องครับตัวละสองหมื่นกว่าถึงสามหมื่นไม่มีบ่
ค่ะ แม่ค่ะสามหมื่นอยู่ขอพี่ค่ะสามหมื่นกว่า
สามหมื่นข้อพี่สามสามหมื่นตัวบักง่ายเลยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ เพราะว่าเตรียมลงแล้วค่ะร้อยร้อยอีก
นี่
บ่จักกี่โตค่ะส่งละค่ะ
นี่นะครับสองสองหมื่นกว่าตัวใหญ่เด้พี่น้องครับนี่มาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะนี่สองหมื่นกว่านี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องอ่ะเห็นป่ะนี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมูสามหมื่นกว่านะครับเนาะ
ติดต่อได้เลยค่ะอยากได้ใส่ได้เขาขุน
สามหมื่นกว่านี่
ราคาสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่ามีค่ะ
สองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่า
ไอ้ใส่เนี่ยสามหมื่นกว่าค่ะ
ใส่นี่สามหมื่นกว่าตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ โอ้นี่เด้อครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอานี่ใส่นี่สามหมื่นกว่านะครับของนี่ อ่ะ นี่มาเบิ่งเอาได้อพี่น้องครับมีแต่ตัวใหญ่ ขอบคุณก็จะสองหมื่นกว่านะครับเนาะ นี่ อ่ะ อันนี้ตัวผู้เหมือนเล่นเนาะ
แม่นค่ะตัวผู้หมดเลยค่ะ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับเด้อพี่น้องครับหลายอยู่เด้อครับเด้อมาขัดมาเลือกเอาครับผม
มาคัดมาเลือกเอาค่ะ
อ่ะสหกรณ์ง้อขุนผู้กำลังอ่าเริ่มเห็นง้อขุนนะครับพี่น้องมาขัดเอาตัวผู้อยู่ในบ่อื่นดอก นะ นี่หมูสามหมื่นกว่านี่ใส่มีแต่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะ สี่หมื่นก็มีบ่ได้เจ็บอยู่นี่
แม่นค่ะสี่หมื่นก็มีค่ะ
นี่นะครับเด้อเอาพี่น้องครับอยากได้งัว อ่าเขาขุนนะครับกับมาเลือกเอาอยู่นี่เลยนะครับเนาะที่สดใสฟาร์มมีให้ครับผม อ่ะกระทายให้เบิ่งรวมๆนะครับพี่น้องครับมีเวลากับมาเบิ่งเอาหาเขาอ่าพอแรงแล้วนะครับเนาะอยากได้งัวเลี้ยงงัวเนื้องัวขุนมาเอาอยู่นี่
ให้เบิ่งรวมๆ
จ้ะมื้อนี้แค่นี้บ่นะเจ๊
มื้อนี้มีแค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่ามื้อนี้งัวบ่หลายจะเตรียมส่งไปหลายชุดแล้วค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มื้อเช้าก็ส่งหลายชุดนำก็เลยงัวคือจังงัวบ่หลายค่ะมื้อนี้
ครับ ครับผม
ค่ะแต่ก็ถ่ายอัปเดตให้ลูกค้าเบิ่งอะค่ะเพราะว่าลูกค้าก็บอกเออยามใดสิถ่ายคลิปก็บอกว่าทุกวันพฤหัสเด้อค่ะจะสิถ่ายคลิปค่ะของช่องบุญชูเกษตรสร้างสุขค่ะ
ครับ อืม ครับ บุญชู อ่ะนี่นะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ